สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องดั้งแหมบ swimming นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับกัน ของเล่นตั๊กจีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เตรียมกระดาษมาสองแผ่นนะครับ และเอาแผ่นหนึ่งก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรา พับครึ่งนะครับ นี่นะครับ พับแล้ว ก็รีดนะครับ แล้วเราก็กางออกก่อนนะครับ แล้วเราก็พับ ให้ไปชนกับรอยที่เราพับไว้เมื่อตะกี้นะครับ แล้วก็รีด แล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ พับไปให้ชนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็รีด นี่นะครับก็จะได้แบบนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็พับครึ่งแบบนี้นะครับ อีกอันก็ทำเหมือนกันนะครับ พับครึ่งแล้วก็รีด กางออกนะครับ แล้วก็พับให้ไปชนรอย ที่เราพับไว้ แล้วก็รีด อีก อีกฝั่งก็ทำเหมือนกันนะครับ เอาเข้ามา ตรงนี้นะครับ แล้วก็รีด แล้วเราก็พับครึ่งนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เราเอาสองแผ่นนะครับมาประกบนะกันนะครับให้อยู่กึ่งกลางนะครับ แล้ว พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ พับด้านซ้ายเข้ามานะครับ แล้วก็พับด้านขวาเข้ามาเหมือนกันครับ แล้วก็ แล้วก็พับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ด้านบน พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากางออกก่อนนะครับ แล้วเราพับตรงนี้นะครับ ด้านขวา พับแบบนี้นะครับ ส่วนด้านซ้าย พับขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็หันด้านมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็พับเหมือนเดิมเลยครับ นี่ พับนะครับ อีกด้านก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ พับ แล้วก็รีด ต่อไปนะครับ ให้เราพับ จากด้านล่างนะครับ พับ พับไปเลยนะครับ พับไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ให้เราพับเข้าไปนะครับ จะทับกันแบบนี้ แล้วเราก็ ก็พับตรงนี้เข้ามานะครับ เราจะเหลือตรงนี้นะครับ ถ้าเรานำตัวสุดท้ายนะครับ เอามาเสียบนะครับ ทำยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาสอดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตั๊กจีของเรานะครับ แล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาชมคลิปผมนะครับ สวัสดีครับ